สวัสดีครับ การจัดอันดับโลก World Ranking ล่าสุด ณ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจบรายการเยอรมันมาสเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ แชมป์ได้แก่จัดทรัมป์รับคะแนน เจ็ดหมื่น คะแนน รวมเป็น หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสี่พัน คะแนน ยังคงรั้งอยู่อันดับเดิม คืออันดับที่สอง รองแชมป์ได้แก่สีเจียฮุย รับคะแนน สามหมื่นห้าพัน คะแนน รวมเป็น สองแสนเก้าพันห้าร้อย คะแนน เลื่อนขึ้นมา ห้า อันดับจากอันดับเดิม ยี่สิบเก้า มาอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ เรามาดูสรุปอันดับคะแนน World Ranking ล่าสุด อันดับหนึ่ง คงที่เดิม รอนนี่ โอซูลิแวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คะแนน อันดับสอง คงที่เดิม จัดทรัมป์ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นสี่พัน คะแนน อันดับสาม คงที่เดิม มาร์ค อัลเลน แปดแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย คะแนน อันดับสี่ คงที่เดิม ลูก้าเบเซล เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน คะแนน อันดับห้า คงที่เดิม มาร์ค เซลบี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คะแนน อันดับหก คงที่เดิม ชอน เมอร์ฟี่ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพัน คะแนน อันดับเจ็ด คงที่เดิม นีล โรเบอร์สัน สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คะแนน อันดับแปด คงที่เดิม มาร์ค เจ วิลเลียมส์ สี่แสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อย คะแนน อันดับเก้า ขึ้นจากอันดับสิบ ไทเลน วินสัน สี่แสนสี่พัน คะแนน อันดับสิบ ขึ้นจากอันดับสิบเอ็ด อาลี คาร์เตอร์ สี่แสนสามพันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบเอ็ด ลงจากอันดับเก้า ติงจิ้นฮุย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบสอง คงที่เดิม จอห์น ฮิกกินส์ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบสาม คงที่เดิม ชางอันดา สามแสนสี่หมื่นสี่พัน คะแนน อันดับสิบสี่ คงที่เดิม โรเบิร์ต มิลกินส์ สามแสนสองหมื่นห้าร้อย คะแนน อันดับสิบห้า คงที่เดิม แบร์รี่ ฮอว์กินส์ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย คะแนน อันดับสิบหก คงที่เดิม แกรี่ วินสัน สามแสนสี่พันห้าร้อย คะแนน ส่วนอันดับโลกของนักสนุกเกอร์ชาวไทย อันดับที่ ยี่สิบสอง คงที่เดิม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham สองแสนสองหมื่นห้าร้อย คะแนน อันดับ สามสิบหก ขึ้นจากอันดับ สามสิบเจ็ด เอฟ วัน เทพชยา อุ่นหนู หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย คะแนน อันดับ หนึ่งร้อยสิบแปด คงที่เดิม น้องมิ้งค์ สระบุรี ณชารัตน์ วงศ์หฤทัย ห้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลงจากอันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ควิด คิวเฮ้าส์ Manassawin เพชรมาลัยกุล สามพัน คะแนน อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คงที่เดิม Baipat ศรีราชา สิริภาพร นวลท่าคำจันทร์ ยังไม่มีคะแนน ไฮไลท์สนุกเกอร์รายการถัดไป วันที่ เจ็ดถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ Championship League สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่ม สี่ ณ มอร์นิ่งไซด์อารีนา เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ รายการนี้เป็นรายการเชิญนักสนุกเกอร์ชั้นนำ ยี่สิบห้า คน มาทำการแข่งขันแบบแบ่งกลุ่มพบกันหมด ปัจจุบันดำเนินการแข่งขันไปแล้ว สาม กลุ่ม โดยกลุ่มที่ สี่ มีจิมมี่ โรเบสัน แบร์รี่ ฮอว์กินส์ ริกกี้ วอร์เดน ยืนรออยู่ โดยมี จอห์น ฮิกกินส์ ไฮเลวินสัน นีล โรเบสัน และเตียวโกตง เข้ามาสมทบจากกลุ่ม สาม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ